สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้ มีบ้านรีโนเวทสวยๆนำเสนอเช่นเดิมนะครับตอนนี้ผมอยู่ในโครงการคาซาลีน่า 2 นิมิตใหม่ซอย 20 นะครับเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร หลังนี้เลยนะครับฟังก์ชันบ้าน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเนื้อที่ 52 ตารางวานะครับสวยๆทำเลดีด้วยไปรับชมกันได้เลยครับ อันนี้คือถนนหน้าตัวบ้านนะครับคอนกรีตกว้างๆเลยหลังนี้เข้าจากถนนหลักถนนนิมิตใหม่เข้าซอย 20 นะครับหน้าปากซอยก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเข้าซอยมาประมาณสัก1 กิโลครึ่งนะครับ ก็จะมาเจอบ้านสวยๆหลังนี้นะครับ4ห้องนอน 3 ห้องน้ำเนื้อที่ 52 ตารางวานะครับรีโนเวทให้แล้วสวยๆแถมเฟอร์นิเจอร์ให้หรูๆกันไปเลยนะครับ ด้านหน้าทำหลังคาที่จอดรถให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็น หลังคากันสาดประตูทางเข้าหลักด้วยนะครับรั้วทำให้ใหม่นะครับเป็นบานเลื่อนนะครับ พื้นปูกระเบื้องให้แล้วนะครับสวยๆแบบนี้จอดรถในบ้านได้ 2 3 4 คันได้อยู่ถ้ารถเล็กๆนะครับรถใหญ่รถกระบะก็อาจจะได้แค่ 2-3 คันประมาณนี้ หรือว่าถ้าจอดไม่พอตรงนี้ก็เทพื้นปูนแล้วก็ จอดตรงนี้ได้อีกนะครับจอดตรงนี้ได้อีกแต่ตอนนี้เว้นพื้นดินไว้โรยหิน จะจัดสวนหย่อมเพิ่มได้นะครับอันนี้จัดไว้ให้แล้ว1ชุดนะครับ นี่ปั๊มน้ำแท่งน้ำติดตั้งให้แล้วนะครับพร้อมใช้งานแบบนี้หลังคาที่ต่อเติมนะครับก็ใช้ วัสดุอย่างดีนะครับเป็น PU โฟมโครงเหล็กแบบนี้นะครับ หน้าบ้านหลังนี้หันทิศตะวันตกนะครับหันทิศตะวันตก โอเคเดี๋ยวไปเดินดูสวนหย่อมกันหน่อยนะครับ คาซาลีน่า 2 นิมิตใหม่ซอย 20 นะครับ เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับก็ท่านใดที่สนใจดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมาก @home4 นะครับ @home ที่แปลว่าบ้านแล้วก็เลข4นะครับประตูหน้าต่างเปลี่ยนหมดแล้วนะครับเป็นบานสไลด์กระจกกรอบอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ นี่เป็นประตูทางเข้าหลักนะครับก็เปิดได้2ฝั่งกว้างๆกันไปเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ พื้นปูใหม่นะครับทั้งหลังเลยทั้งชั้นบนชั้นล่างใช้สีเดียวลายเดียวกันทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นแถมทุกรายการนะครับของใหม่แกะกล่องทุกชิ้นฝั่งนี้เป็นโซฟาทรง L ชุดใหญ่ๆนะครับแถมให้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นชั้นวางทีวีกับตู้โชว์นะครับเซตใหญ่ๆก็แถมให้นะครับ ฝ้า ฉาบเรียบเล่นระดับซ่อนไฟไว้ให้สวยหรูแบบนี้ นี่เลยนี่เลย ตกแต่งไว้ให้สวยหรูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันโซนถัดไปก็จะเป็นโซน รับประทานอาหารนะครับโต๊ะทานข้าว6ที่นั่งนะครับแถมให้นะครับ แล้วก็ ฝั่งข้างๆกันตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมีด้วยกันถึง3ห้องนะครับ ทำใหม่ให้1ห้องของเดิมมีแค่2ห้องนะครับอันนี้ห้องน้ำที่1นะครับ ห้องน้ำที่1ปรับปรุงให้สวยๆแบบนี้บุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้ ทำก่อผนังเบิ้ลทำชั้นวางไว้ให้ เก๋ๆแบบนี้เลย โอเค ก่อนที่จะไปโซนถัดไปดูโถงชั้นล่างมุมจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านกันนิดนึงนะครับ นี่สวยหรูแบบนี้นะครับ คาซาลีน่า 2นิมิตใหม่ซอย 20 นะครับเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับหลังนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับก็เข้าซอย 20 เข้ามาประมาณสักกิโลครึ่งนะไปตลาดมีนก็ประมาณสัก7กิโลครึ่ง8กิโล ไปตลาดหทัยมิตรประมาณ5กิโลนะครับสารศาสตร์โรงเรียนสารศาสตร์นิมิตใหม่ประมาณ6กิโล คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคไปดูกันต่อโซนถัดไป อันนี้จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะครับบันไดเป็นโครงสร้างไม้พื้นไม้แบบนี้นะ นี่นะครับห้องเก็บของใหญ่อยู่นะ ต่อกันด้วยโซนด้านหลังเป็นโซนของการต่อเติมนะครับก็ทำครัวทำห้องน้ำทำห้องนอนไว้ให้นะครับแบบนี้ ไปดูห้องน้ำที่2ก่อนห้องน้ำเนี่ยมี3ห้องมีชั้นล่าง2ห้องแล้วก็ชั้นบน1ห้องนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำที่ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ของเดิมมีแค่2ห้องอันนี้ก็ทำเพิ่มให้อีก1ห้องนะครับเวลาใช้งานจะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับ อันนี้ห้องน้ำที่3นะ หน้าห้องน้ำตรงนี้ก็ทำจุดติดตั้งเครื่องซักผ้าไว้ให้เรียบร้อยนะครับมีท่อน้ำทิ้งนะตรงกระถางเนี่ยแล้วก็มี ก๊อกน้ำดีปลั๊กไฟ เรียบร้อยวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลย เคาน์เตอร์ครัวก็ built-in เข้ารูปไว้ให้แบบนี้สวยๆนะครับโครงสร้างคอนกรีต ซิงค์ล้างจานสแตนเลส2หลุมแถมให้แล้วหัวเตาแก๊ส2หัวแถมให้แล้วนะครับเครื่องดูดควันก็แถมให้เรียบร้อย ด้านล่างทำตู้เก็บของนะครับใส่บันซิงค์ไว้ให้สวยงามแบบนี้ ถัดไปด้านโน้นก็จะเป็นห้องชั้นล่างนะครับ นี่ ห้องชั้นล่างมี1ห้องห้องใหญ่นะ ลงเตียง6ฟุตได้สบายมากเลยตู้เสื้อผ้า5ฟุต6ฟุตใส่ได้เลยนะครับมีหน้าต่างบานสไลด์ใหญ่ๆเลยนะครับนอนได้ไม่อึดอัดแน่นอนฝ้า เพดานฉาบเรียบนะครับเพดานสูงมาก สูงมากดูโปร่งมากๆนะครับโอเคอันนี้คือห้องนอนชั้นล่างนะครับจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้จะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะครับแล้วแต่ประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับ เราย้อนกลับเข้าไปดูข้างในกันต่อนะครับอันนี้เป็นห้องครัวมุมจากห้องนอนชั้นล่างนะครับนี่ กว้างนะกว้างนะ ไปต่อกันด้วย เดินย้อนออกไปเลยแล้วกัน ค่อยๆเดินออกไปนะครับไปดู ชั้นล่างครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันต่อ บันไดทางขึ้นชั้น2อยู่ด้านนี้นะครับก็ หลบมุมโอเคอยู่นะครับก็ เป็นสัดส่วนดี โครงสร้างไม้พื้นไม้นะครับมี2ช่วงเดินขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ขึ้นมาถึงชั้น2ชั้น2พื้นก็ปูใหม่ทั้งชั้นเช่นเดียวกันนะครับสีเดียวลายเดียวกับชั้นล่างเลยไซส์ใหญ่60 คูณ 60 เซน ขึ้นมาเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งก็จะเป็นห้อง master bedroom ของหลังนี้นะครับใหญ่มากนะครับลงเตียง6ฟุตได้2หลัง ตู้เสื้อผ้า5ฟุต6ฟุต7ฟุต8ฟุตใส่ได้เลย <laughs> ใหญ่มากห้องใหญ่มาก ด้านหน้ามีหน้าต่างบานสไลด์ใหญ่ๆ1ชุดนะครับแล้วก็ด้านข้างอีก1ชุดมีหน้าต่าง2ชุดฝ้าเพดานฉาบเรียบนะครับเพดานสูงมากสูงโปร่งเลยแหละโปร่งเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยนะครับห้องใหญ่ห้องใหญ่ กว้างขวางกว้างขวาง ห้องน้ำชั้นบน มีประตู2บานนะครับอันนี้เข้าจากทางห้องนอนใหญ่1ประตูแล้วก็เข้าจากทาง โถงบันได1ประตูนะครับ เดี๋ยวเราเดินย้อนออกไปนิดนึงไปดูห้องน้ำชั้น2กัน ก่อนเข้าห้องน้ำ ดูวิวด้านหลังกันหน่อยนะครับนี่เป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีมาก แอบขโมยวิวสีเขียวของชาวบ้านนะครับอากาศดีนะครับอากาศดีลมเข้าดีมากเลยเปิดหน้าต่างนะครับ นี่อันนี้คือด้านหลังนะครับ โอเคต่อกันด้วย ห้องน้ำนะครับห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำชั้น2นะครับห้องน้ำมี3ห้องมีชั้นบนเนี่ย1ห้องแล้วก็ชั้นล่าง2ห้องนะครับอันนี้คือห้องน้ำที่3ห้องน้ำชั้นบนนะครับกว้างนะห้องนี้ ก็ปรับปรุงให้สวยๆนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเป็นให้นะครับ มีประตู2บานนะอันนั้นเข้า จากห้องนอนใหญ่นะครับ ไปต่อกันด้วยห้องนอนที่3นะครับห้องนอนที่3อันนี้จะอยู่ตรงกลางๆของตัวบ้านนะกลางๆก็ย่อมนิดนึงลงเตียง5ฟุตได้อยู่ กว้าง ลงเตียง5ฟุตได้อยู่นะครับตู้เสื้อผ้าสัก3ฟุตครึ่งประมาณนี้มีหน้าต่าง1ชุดด้านข้างนะครับด้านข้างฝ้าฉาบเรียบเพดานสูงนะครับ ต่อกันด้วยห้องสุดท้ายนะครับห้องที่4ก็อันนี้คู่กับห้อง master นะครับใหญ่เช่นเดียวกันลงเตียง6ฟุตได้สบาย นี่นะครับ มีหน้าต่าง1ชุดบานใหญ่ๆบานสไลด์นะครับด้านหน้าฝ้าฉาบเรียบเพดานสูงๆแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคครบแล้วนะครับ4ห้องนอน3ห้องน้ำย้อนออกไปดูอันนี้โถง ชั้นล่างทางเดินนะครับเชื่อมต่อ3ห้องนอนกับ1ห้องน้ำเดินได้สะดวกอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านเดี่ยว โซนตลาดมีนบุรีตลาดหทัยมิตรถนนนิมิตใหม่ถนนหทัยราษฎร์นะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้นะครับคาซาลีน่า 2 นิมิตใหม่ซอย 20 นะครับก็ฝากกันไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับบ้านสวยๆหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย